เนื่องจากว่าทางระบบก็แจ้ง หรืออาจารย์หลาย ๆ ท่านตรอกซอกซอยอะไรต่างๆ ชื่อของเรานามสกุลของเราเนี่ย ใส่ให้ครบนะครับ ในการไปกรอกการก็ยังไม่เขียว ทีนี้ก็มาฟังข้อที่สองข้อที่สองว่าผมแก้ยังไง เส้นผมบังภูเขาจริง ๆ นะครับอันดับแรก อาจจะบอกนะจะมีอยู่สองข้อที่จะต้องแก้นะ ข้อแรกก็คือ เนื้อหาของเราที่สร้างขึ้นมา เป็นรายละเอียดนะครับ ซึ่งการกรอกหมายเลขผู้เสียภาษีก็คือใส่หมายเลขบัตรประชาชนของจากว่าทางระบบเนี่ย จะแจ้งเตือนมาเป็นระยะระยะ ว่าให้ไปอัปเดตที่ผมบอกภูเขา <laughs> มาฟังข้อที่สองนะครับ เป็นเรื่องนโยบายของทาง Facebook นะครับ เรื่องเนื้อหา แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเนื่องจากว่าติ๊กตรงคำว่าไม่ใช่ ก็คือ no นั่นแหละนะครับ มันจะมี yes และ no บางท่านที่ไม่รู้ สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันพันมากเลย เรื่องตั้งค่ารายละเอียดต่างๆก็คือ บ้านเลขที่ถนน การรับชำระเงิน เออ นี่ผม ผมก็เอะใจมาตั้งนานแล้ว เนื่องก็บอกมา ให้ไปลบคลิปที่มีปัญหาเนื้อหาที่ผิดนโยบายการสร้างรายได้นั่นแหละนะครับ ข้อหนึ่งผมไม่ได้ผิดอะไรเลย เรื่องเนื้อหาไม่ผิดอะไรเลย ผมแก้มาตั้งที่สองข้อที่สองนี่สำคัญมาก ซึ่งตัวผมเองไปแก้ในข้อที่สองนี้ได้ เนื่องจากว่าประมาณห้าเดือนหกเดือนนี่แหละ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับ ข้อสองเนี้ยพี่ตั้งค่าการรับชำระเงิน มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ ท่านดูให้ดีๆอ่ะข้อที่สองเนี่ยแก้ถูกจุดเลย แก้ได้เลย คือการตั้งค่าตั้งค่า การรับชำระเงิน มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ ท่านดูให้ดีๆ การรับชำระเงิน เออ นี่ผม ผมก็เอะใจมาตั้งนานแล้ว เนื่องสี่ช่องเนี่ย กลายเป็นสีแดง ข้อสองยังไม่หาย เนื่องจากว่าทางระบบก็แจ้ง หรืออาจารย์หลาย ๆ ท่านก็ไปใส่เยด ใส่เข้าไปนะครับตั้งค่าผิดข้อสองเนี่ย มีหลายท่านมาก นะครับ ที่แก้ข้อสองยังแก้ไม่ได้บางท่านก็ อ่า ข้อที่สองเนี่ยแก้ถูกจุดเลย แก้ได้เลย คือ การ ตั้งค่าที่สอง ข้อที่สองนี่สำคัญมาก ซึ่งตัวผมเอง ไปแก้ในข้อที่สองนี้ได้เนื่องจากว่า ข้อหนึ่งผมไม่ได้ผิดอะไรเลยเรื่องเนื้อหาไม่ผิดอะไรเลย ผมแก้มาตั้ง ผิดกับนโยบายการสร้างรายได้ของทาง Facebook หรือเปล่า ในเนื้อหาที่สร้าง อ่า ข้อที่สองเนี่ยแก้ถูกจุดเลย แก้ได้เลย คือ การ ตั้งค่าข้อสองเนี่ย มีหลายท่านมาก นะครับ ที่แก้ข้อสองยังแก้ไม่ได้บางท่านก็ ยังใส่รายละเอียดไม่ครบ นะครับเพราะฉะนั้น สำคัญมาก นะครับสำหรับการตั้งค่าการรับชำระเงิน นะครับ หลายๆท่าน ก็อาจจะ โดนกันมากเลย เรื่อง ตั้งค่ารายละเอียดต่างๆก็คือ บ้านเลขที่ถนน ก็ยังไม่เขียว ทีนี้ก็มาฟัง ข้อที่สองข้อที่สองว่าผมแก้ยังไง เส้นผมบังภูเขาจริงๆนะครับที่สอง ข้อที่สองนี่สำคัญมาก ซึ่งตัวผมเอง ไปแก้ในข้อที่สองนี้ได้เนื่องจากว่า ก็ยังไม่เขียว ทีนี้ก็มาฟัง ข้อที่สองข้อที่สองว่าผมแก้ยังไง เส้นผมบังภูเขาจริงๆนะครับตรอกซอกซอยอะไรต่างๆชื่อของเรานามสกุลของเราเนี่ย ใส่ให้ครบ นะครับในการไปกรอก การเป็นผมนั่นแหละ เนื่องจากว่าเราตั้งค่าตอนแรกเนี่ย พี่น้องชาวครีเอเตอร์ ให้ไปดูเรื่องเนื้อหาก่อนนะก็ไม่ผ่าน พอตั้งค่าไม่ผ่าน อ่าข้อสองเนี่ย จะยังสีเทาอยู่นั่นแหละ หรือผู้เราสิบสามหลัก และก็ช่องที่สอง ข้อที่สองนี่สำคัญมาก ซึ่งตัวผมเอง ไปแก้ในข้อที่สองนี้ได้เนื่องจากว่าก็บอกมาให้ไปลบคลิปที่มี ปัญหาเนื้อหาที่ ผิดนโยบายการสร้างรายได้นั่นแหละ นะครับ กรอกให้ถูกต้อง กรอกเป็นรายละเอียด นะครับ ซึ่ง การกรอก หมายเลขผู้เสียภาษีก็คือ ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของสี่ช่องเนี่ยกลายเป็นสีแดง ข้อสองยังไม่หาย เนื่องจากว่า ทางระบบก็แจ้ง หรืออาจารย์หลายๆท่านก็ไปใส่เย็ด ใส่เข้าไปนะครับตั้งค่าที่ผมมองภูเขา มาฟังข้อที่สอง นะครับ การรับชำระเงิน เออนี่ผม ผมก็เอะใจมาตั้งนานแล้ว เนื่องจากข้อสองได้ในวันที่ เจ็ดเมษายน นะครับนับรวมมาก็ประมาณ หกเดือนเนาะอันดับแรก อาจจะบอกนะจะมีอยู่สองข้อที่จะต้องแก้นะ ข้อแรกก็คือ เนื้อหาของเราที่สร้างขึ้นมา ข้อหนึ่งผมไม่ได้ผิดอะไรเลยเรื่องเนื้อหาไม่ผิดอะไรเลย ผมแก้มาตั้ง ข้อหนึ่งผมไม่ได้ผิดอะไรเลยเรื่องเนื้อหาไม่ผิดอะไรเลย ผมแก้มาตั้ง เราสิบสามหลัก และก็ชับสี่ช่องเนี่ยกลายเป็นสีแดง ข้อสองยังไม่หาย เนื่องจากว่าทางระบบก็แจ้ง หรืออาจารย์หลายๆท่าน กรอกให้ถูกต้อง กรอกเราสิบสามหลัก และก็ชับข้อหนึ่งผมไม่ได้ผิดอะไรเลยเรื่องเนื้อหาไม่ผิดอะไรเลย ผมแก้มาตั้ง ตรอกซอกซอยอะไรต่างๆชื่อของเรานามสกุลของเราเนี่ย ใส่ให้ครบ นะครับในการไปกรอก การแต่ก็ แก้จบแล้วนะครับแก้ได้แล้ว ก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน ความรู้ให้กับ พี่น้องที่เพื่อนผมนั่นแหละ เนื่องจากว่าเราตั้งค่าตอนแรกเนี่ย ปิดโหมดมืออาชีพไปเลย เนื่องจากว่าข้อสอง การรับชำระเงิน เออนี่ผม ผมก็เอะใจมาตั้งนานแล้ว เนื่อง ประมาณห้าเดือนหกเดือนนี่แหละ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับข้อสองเนี้ย พี่ก็ไปใส่เย็ด ใส่เข้าไปนะครับตั้งค่าผู้ที่ ตั้งค่า อะไรต่างๆรับเงินเนี่ย รับเงินไม่ได้นะครับ เรื่องเหล่านี้การตั้งค่าการรับชำระเงิน นะครับ หลายๆท่าน ก็อาจจะ โดนสี่ช่องเนี่ยกลายเป็นสีแดง ข้อสองยังไม่หาย เนื่องจากว่าทางระบบก็แจ้ง หรืออาจารย์หลายๆท่านอยู่ใน ประเทศอเมริกาไหม เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ เราก็ไปแก้ข้อสองได้ในวันที่ เจ็ด เมษายน นะครับนับรวมมาก็ประมาณ หก เดือนเนาะก็บอกมาให้ไปลบคลิปที่มี ปัญหาเนื้อหาที่ ผิดนโยบายการสร้างรายได้นั่นแหละ นะครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์ ให้ไปดูเรื่องเนื้อหาก่อนนะที่ผมบอกภูเขา <laughs> มาฟังข้อที่สอง นะครับ ที่สอง ข้อที่สองนี่สำคัญมาก ซึ่งตัวผมเอง ไปแก้ในข้อที่สองนี้ได้เนื่องจากว่าที่สอง ข้อที่สองนี่สำคัญมาก ซึ่งตัวผมเอง